ตั้งแต่แรกเลยที่เรียนจบพละมาได้นำวิชาความรู้ในเรื่องของความสะอาดเรื่องสิ่งแวดล้อมมาต้องเรียนอยู่ในนี้เอามาใช้
มันไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากแรกเลยที่ขายก็จะเป็นจานกระดาษเขาก็บอกว่ามันก็ยังเป็นขยะอยู่นั่นแหละก็มีความรู้สึกต้องมีงานเพิ่มเหรอแต่พอทำไปแล้วนะดี
จากที่ว่าเขามาดูงานนะเขางงอ่ะโรงเรียนอื่นเขาแปลกเขาบอกว่าเขาไม่เคยเจอเหมือนที่นี่
ปี 60 ที่มาอยู่เราต้องเก็บเศษอาหารเราไม่รู้จะไปไหนพอทำโครงการนี้มาเศษอาหารก็จาก2ถังเป็น1ถังตอนนี้เหลือไม่ถึงกิโล
แปรงสีฟันขวดพลาสติก
อ้าวนักเรียนเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยที่นักเรียนบอกสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าวัสดุอะไรคะ
รีไซเคิล
ครูต้อก็เล่าให้ฟังว่าโรงเรียนเนี่ยมีโครงการโรงเรียนไร้ถังก่อนที่จะเป็นต้นกล้าไร้ถังซึ่งทับสแกเนี่ยเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่มีจุดแข็งของทางด้านสิ่งแวดล้อมโรงเรียนเขาทำอยู่แล้วจริงๆหลังห้องเรียนนะเหมือนเป็นจุดจัดการขยะเริ่มต้นของตัวเขาเองเป็นประโยคที่คนภายนอกได้ยินแล้วรู้สึกว่าเอ้ย มันทำได้จริงหรอ
ผมไม่ชอบครับถ้าขยะมันลงไปในทะเลพวกสัตว์ในทะเลเขาก็จะมากินแล้วชาวประมงไปจับสุดท้ายเราก็ไม่ต้องมากินอยู่ดีครับ
มันก็ต้องไปตรงที่สายสังคมไปเรื่องของวิชาสังคมศึกษาที่มันมีเรื่องสิ่งแวดล้อมนัทภาก็ออกไปนอกห้องเรียนแล้วให้ไปปฏิบัติจริงจังเอามาคัดแยกเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยจะทำให้เขาเรียนรู้ได้รวดเร็ว
เด็กต้องเรียนอยู่แล้วก็คือเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุเด็กเขาเห็นของจริงที่ทำอยู่แล้วพอมาสอนในห้องเรียนมันก็เป็นเรื่องง่ายบางอย่างที่จำเป็นต้องใช้จริงๆเมื่อใช้แล้วเขาต้องจัดการอย่างไรเขาจะเห็นความสำคัญมากขึ้น
ก็จะมีถุงพลาสติกขวดพลาสติกกระดาษแล้วก็จะมีถุงปุ๋ยด้วยค่ะ
มีถุงพลาสติกเนี่ยค่ะที่แรกไทยได้แผงนึงน้ำมันที่ใช้แล้ว3ขวดได้ขวดหนึ่งเนาะ
ลำบากที่สุดคือช่วงของจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนแปลงความคิดของคนที่อยู่ร่วมกันต้องใช้เวลา
แม่ก็ถามว่าอยู่โรงเรียนก็แยกอยู่แล้วทำไมต้องมาแยกที่บ้านด้วยน้านาก็ช่วยพูดให้แม่เข้าใจค่ะจนแม่ก็ยอมให้ทำที่บ้านได้เลย
ขอบพระคุณป้าแดงมากเลยค่ะที่เอาแนวโรงเรียนมาปรับใช้นะคะแล้วก็ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์กับชุมชน
เวลาญาติโยมมาทำบุญเนี่ยก็พยายามรณรงค์ว่าให้ไม่ต้องถ่ายปิ่นโตเขาเรียกว่ามันลดการฟุ่มเฟือยของสิ่งที่เราต้องล้างเป็นภาระ
ที่สำคัญเนี่ยผู้อำนวยการโรงเรียนพี่มีปัญหาอะไรพี่จะปรึกษาตลอดและท่านผู้อำนวยการรับฟังในทุกๆเรื่อง
ผู้นำก็เป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองสิ่งสำคัญที่สุดก็คือผู้ร่วมงานทุกคนแล้วก็นักเรียนลูกๆและยิ่งเราไปทำนอกโรงเรียนด้วยมันก็ต้องอาศัยเครือข่ายหลายเครือข่าย
ผมเห็นครูต้อก็ทำประสบความสำเร็จและเป็นรูปธรรมคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอเชิญขึ้นมาเป็นวิทยากรขอแนวทางในการคัดแยก
ทับสแกเราเป็นหมู่บ้านแรกที่เราจะขับเคลื่อนเรื่องการบริหารจัดการขยะ
อบต.เขาล้านตลาดสีเขียวปัจจุบันนี้โฟมหายไปหมดแล้วค่อยๆทำเหมือนที่ท่านนายอำเภอบอกค่อยๆขยับ
ที่บอกว่าโครงการมันยากด้วยความว่าเป็นโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมซึ่งถ้าไม่อยู่ในจิตสำนึกหรือว่าได้รับการปลูกฝังจริงๆหรือปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเนี่ยพอเราได้องค์ความรู้จากโรงเรียนแล้วเนี่ยพยายามขยายผลไปยังโรงเรียนอื่นหรือว่าทำให้มันเป็นหน่วยกิตในเรื่องของการเรียนรู้
จากเดิมเนี่ยเราทำรู้แต่ในวงแคบไม่ว่าจะเป็นจุดจัดการวัสดุรีไซเคิลจุดจัดการวัสดุย่อยสลายได้หรือจุดจัดการขยะเวลาทำเรื่องขยะเนี่ยถ้าเราสร้างจิตสำนึกกับเด็กๆตั้งแต่เริ่มต้นให้เด็กเห็นความสะอาดและมันจะเกิดความภาคภูมิใจมากกว่าในการได้รับรางวัลอีกรางวัลนั่นคือต้นกล้าที่เราผลิตขึ้นไปเนี่ยจะต้องไปเจริญเติบโตแตกหน่อแตกกอได้ทั่วประเทศ
เราทำสมาชิกของครอบครัวเนี่ยให้ไปแล้วและปกครองก็ให้ความร่วมมือเราก็สร้างสมาชิกให้สังคมส่วนแต่เราไม่สามารถทำได้ทั้งหมด
นะ หยิบต้นกล้าเอาไปใส่ปุ๋ยไปรดน้ำพรวนดินมีต้นกล้าที่เป็นต้นแกร่งอนาคตคือเราก็จะเป็นต้นแก่และต้นแก่ที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับต้นแกร่งและต้นกล้าคำว่าเป็นปีสุดท้ายนี่มันน่าจะ
<laughs>
ปีสุดท้ายของเกษียณอายุราชการนะคะมันไม่ใช่สำหรับเรื่องการทำเรื่องขยะมันแค่เพิ่งเริ่มต้น
CPALL ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน